บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เรียนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ วันนี้เป็นโอกาสที่ดี วันนี้เป็นวันที่ รอคอยนะครับ ว่าผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะเนื่องจากว่า วันนี้เอง ตัวแทนของ เราเรียกว่าคณะพูดคุยเพื่อความสันติภาพนั้นได้มาลงสู่พื้นที่ในตลาดดุษยอบ้านเรา นะครับมาให้ความรู้มาให้ความเข้าใจให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเกี่ยวกับความเป็นอยู่การดำรงชีวิตเป็นอย่างไร ผมเองก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนของหมู่บ้านโดยเฉพาะหมู่บ้านดุษยอและก็ตำบลของตำบลดุษยอก็ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณทางคณะ ในวันนี้มากมายนะครับที่ถือโอกาสมาเยี่ยม และถือโอกาสมาให้ความรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องมาณวันนี้10 คำพูดไม่เท่ากับ1การกระทำการกระทำของท่านวันนี้เป็นการกระทำที่ได้รับ การชื่นชมจากพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะในเรื่องของการดำรงชีวิตผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ทุกๆการกระทำทุกๆปัญหาล้นแต่มีการแก้ไขเราจะแก้ไขยังไงเราจะแก้ปัญหาไปด้วยกันยังไงนั้นณโอกาสนี้ผมต้องขอเรียนเชิญ ผู้ก่อตั้ง โครงการในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็เรียนทุกท่านนะครับผมก็ ในนามของคณะขับเคลื่อนการพูดคุยสันติสุขนะครับผมดูปาตายูโซนะผม ผู้ช่วย เลขานุการนะครับคณะขับเคลื่อนการพูดคุยนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาถึงตำบลดูทรงยอนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ของกำนันมหาดีนะครับก็สืบเนื่องจากปัญหาสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ของบ้านเราที่หลายๆท่านก็คงจะเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเรามีปัญหาอยู่กับเรื่องความขัดแย้งเรื่องความรุนแรงเนี่ยมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับทีนี้เนี่ยนะครับในกระบวนการการแก้ไขปัญหา นอกเหนือจากสิ่งอื่นแล้วเราคิดว่าการพูดคุยการหันหน้าเข้าหากันในการที่จะมาร่วม ผนึกกำลังไปด้วยกันล้วนแต่มีความสำคัญมากฉะนั้นวันนี้การทำงานของคณะขับเคลื่อนเนี่ยเราพยายามที่จะมารับฟังเสียงมารับฟังความเห็นของพี่น้องประชาชนของผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในหลายๆส่วนนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้มันเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืนได้ก็ ฝากไปยังทุกท่านที่รับฟังถึงคลิปนี้นะครับคิดว่าการทำงานในอนาคตเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องฟังเสียงของพี่น้องประชาชนในขณะเดียวกันเองนะครับพี่น้องประชาชนก็จะต้องมีส่วนในการที่จะเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งในการที่จะเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่จะนำไปสู่การให้ความเห็นการให้ข้อเสนอแนะสิ่งไหนที่เป็นความ เดือดร้อนที่เป็นความต้องการของพวกเรา พวกเราสามารถที่จะส่งเสียงได้เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหา เนื่องจากว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับการพูดคุยเพียงเท่านั้นที่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ อย่าว่าแต่เรื่องอื่นๆ เรื่องใหญ่ๆเลยแม้กระทั่งเราพูดคุยกันเราทะเลาะกันในครอบครัวนะครับกำนัน ก็จะยุติได้จะสร้างความเข้าใจได้ด้วยการพูดคุย วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ผมคิดว่าเราจะต้องหันหลังให้กับความรุนแรง ปฏิเสธความรุนแรงทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะมาจากฟากไหนก็ตามแต่ แล้วนำไปสู่การแก้ไขปัญหาด้วยแนวทางสันติวิธีครับ
สวัสดีครับวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะวันนี้เรามาที่โดซงยอ ก็ หลายท่านก็ได้พูดได้คุยแล้วนะครับสิ่งที่ ผมมองเห็นนะครับแล้วก็ น่าจะหาจุดร่วมกันนะก็คือว่าความสุขของประชาชน ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ความร่วมไม้ร่วมมือของประชาชนและ เชื่อมั่นว่าประชาชนเองก็อยากให้เกิดพื้นที่สันติสุขอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเราทุกคนก็แสวงหา นะครับแต่เราก็ต้องลงมือทำด้วยและก็เราก็ต้อง ทำให้เกิดผล ทุกๆที่นะครับแล้วก็แต่สำคัญที่สุดนะครับ ประชาชนคือหัวใจ นะครับและพื้นที่นี้เป็นพื้นที่หลักก็คือก็ต้องมีประชาชน มีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าประชาชนมีส่วนร่วมเยอะๆ แล้วก็การสร้างความเข้าใจเข้าถึงเยอะๆนะครับแล้วพวกเราเนี่ยนะครับก็อยู่กับปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มายาวนาน คิดว่าเรื่องปากท้องนะครับเรื่องเศรษฐกิจพื้นที่เรื่องการพัฒนา พื้นที่ต่างๆ แล้วก็พื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็อยาก ได้เม็ดเงินเนาะจากการท่องเที่ยวด้วยจากการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยการพัฒนาชายแดนเรามีชายแดนด้วย นะครับแล้วประเทศเพื่อนบ้านเราก็ไปมาได้ อยู่กันต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นความสำคัญนะครับเราคิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องยกระดับนะครับในการพัฒนาและก็ทั้งพัฒนาพื้นที่และพัฒนาคนด้วยพร้อมๆกันนะครับตรงนี้ก็อยากฝากให้ประชาชนทุกท่านนะครับ ก็มีส่วนร่วม ในการสร้างพื้นที่ให้เกิดความสงบสุขนะครับจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรารวมถึงนราธิวาสของเราเนาะจะได้ น่าอยู่นราธิวาสมีคำว่านราธิวาสน่าอยู่นะก็ปากท้องชาวบ้านก็จะได้กันสร้างร่วมเศรษฐกิจแล้วก็พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็จะเกิด สำคัญที่สุดนะครับถ้าความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนเกิดขึ้นได้จริงนะครับความมั่นคงและยั่งยืน ก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์โอ้เสียงแหบนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณกำนันนะคะที่ ให้เกียรติ มาที่ดุซนยอ ในการทำเวทีของการพูดคุย เวทีนี้ แน่นอนจะขาดผู้หญิงไม่ได้นะคะ เรามีทุกกลุ่มทุกองค์กรในการพูดคุย แต่พลังเสียงที่จะแก้ไขในความยุติความรุนแรงมันก็ต้องมาจากผู้หญิง ร่วมด้วยในคณะนี้ค่ะแล้วก็การขับเคลื่อนการพูดคุย เรา พลังผู้หญิงมันจะช่วยเสริมในการขับเคลื่อนไปด้วย ค่ะ แค่นี้ค่ะ
ผู้ช่วยรักษาความสงบหมู่ 5 บ้านกาเยครับ
กับผมมาคารวะเต เป็นปรสหมู่ที่ 7บ้านหนอครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กับผมนายมะยูซุฮ์ เวมะผู้ช่วยปรสบ้านกาเยหมู่ 5ครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ผม นาซิมอามิน ปรสผู้ช่วย บ้านมะมูลหมู่ 3ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมนายบุรฮีสามแมผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลดุซงญออำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสครับขอบคุณมากครับ